One two three four.
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรายามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
ผอว่าจะประสบความสำเร็จไหมคะ
เยี่ยมค่ะ เดี๋ยวต้องอร่อยแน่ๆเลยโปรดติดตามตอนต่อไป โอ้โห
สวัสดีค่ะ วันนี้ห้องสมุดประชาชนอำเภอคีรีมาศและกศน.อำเภอคีรีมาศจะมาสาธิตการเผาข้าวหลาม ซึ่งเป็นประเพณีของชาวอำเภอคีรีมาศในช่วงเทศกาลปีใหม่กันนะคะ แรกนะคะ มารู้จักกับการเตรียมวัตถุดิบกันดีกว่า หนึ่ง นะคะ ข้าวเหนียว สอง หัวกะทิ สาม น้ำตาล สี่ เกลือ และถ้าห้า ใครอยากจะใส่ถั่วดำหรืออะไรที่เราชอบก็เตรียมได้เลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เราจะต้องนำข้าวเหนียวนะคะ ไปแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อนนะคะ แล้วก็นำมาซาวซาวซาวนำน้ำออกนะคะค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็นำหัวกะทินะคะ มาเทรวมกันไว้อีกหม้อหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้ปรุงรสนะคะ รสชาติของหัวกะทิก็จะมีแล้วแต่คนชอบเนาะ หวานมันแล้วแต่ตามที่เราจะปรุงนะคะ อีกคนนึงจะต้องคอยคนคนคนไปเรื่อยๆนะคะ อีกคนนึงก็จะเป็นคนปรุงนะคะ เพื่อให้ละลายเท่ากันนะคะ แบบนี้นะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็อีกคนนึงก็ปรุงไปเลยค่ะ
เอ่อข้าวหลามแบบโบราณโบราณที่มีการสืบทอดกันต่อมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเอ่อเมื่อก่อนโอ้นะครับ ช่วงก่อนปีใหม่ ก่อนปีใหม่ชาวบ้านเขาก็จะทำกันทำกินกันนะครับเขาบอกว่าเอ่อวันวันปีใหม่แรกอ่ะต้องกินข้าวหลามหรือกินข้าวใหม่ๆเนาะนะครับ
มีการมีข้าวนะ
ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็นำถั่วดำนะคะ มาคลุกเคล้ากับข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้นะคะ ให้ทั่วเลยแบบนี้เลยค่ะ
เค็ม
เออเนี่ยมันต้องเติมเข้าไปสูตรเขาเออมันต้องเป็นสูตรเขา
เดี๋ยวไปขอยเค็มหน่อย อีกนิดไอ้นั่นน่ะมดเลยน่ะ
เดี๋ยวมันจะเข้าใน
เอออ่า
มันต้องนี่นะ
ไอ้นั่น
พอ
เข้านี่นะเออ
เพราะว่าแบบมันต้องนั่นเดี๋ยวมันจะจืด
ใช่ใช่
นี่ฝ่ายชิมใช่ไหมคะ
ฝ่ายชิมค่ะฝ่ายชิม
เดี๋ยวฝ่ายชิมนะ
ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็นำข้าวเหนียวนะคะ มากรอกใส่กระบอกข้าวหลามนะคะ ซึ่งกระบอกข้าวหลามเราก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กรอกแบบนี้ไปเลยค่ะ แต่ไม่ต้องกรอกให้เต็มนะคะ เอาแค่พอประมาณพอ
ตอนกรอกนะครับ เราไม่ควรกระแทกเนาะถ้ากระแทกมันจะน้ำมันไม่ลงมันจะแน่นนะครับ
ใช่นะมันจะไม่ลงมันจะแน่น
อันนี้สไตล์บ้านๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่สไตล์บ้านๆเลยบ้านนอกเราเนี่ยแหละ
สายบ้านๆเลย
เหมาะเลยเนี่ยตอนเย็นๆเนี่ย
รุ่นปู่รุ่นย่าก็ทำแบบนี้แล้วเนาะ
ใช่รุ่นปู่รุ่นย่าเราก็อย่างนี้เอง
โบราณว่าได้
อืม
ที่จริงปีใหม่ต้องเผาข้าวหลาม
ใช่ทุกปีนะ
คนที่กลับมาจากกรุงเทพจากต่างจังหวัดก็ได้มาร่วมทำข้าวหลามนี่แหละด้วยกัน
ใช่
ใช่เป็นครอบครัวกิจกรรมในครอบครัวญาติพี่น้องรวมตัวกัน
เล็กๆไว้ฝั่งนี้ใหญ่ไว้ฝั่งนี้ด้วย
อืม ข้าวหลามนี่ไม่ได้กินกันง่ายๆนะ
ใหญ่ก็ไว้ฝั่งนู้นหมดเลย
ยากนะ
พวกเล็กๆไว้ฝั่งนี้หมดเลย
เมื่อก่อนไม่ซื้อกันนะมาข้าวหลามอ่ะจะมีกอไผ่ข้าวหลามแล้วไปเอากันเอง
เนี่ยดีมากเลยวันนี้นะ
เตี้ยเนี่ยค่ะเออจะแน่นอยู่นะป้า
หยอดน้ำ กวดน้ำกวดน้ำกวดน้ำ
กรอกน้ำ
กรอกน้ำกรอกน้ำ นี่หยอดน้ำข้าวหลาม ไม่เคยทำแล้วนะยายเผาทุกปี
วันนี้มาทำเองคิดว่าจะรอดไหมคะ
ไม่ทำเอง ก็น่าจะกินได้อยู่ก็ช่วยกันหลายคน กินไม่ได้ก็รับผิดชอบหลายคนไป
ต่อไปก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะเผาข้าวหลามกันนะคะ ก็คือการปิดกระบอกข้าวหลามนะคะ เราก็มีการปิดกระบอกข้าวหลามนะคะ สองแบบด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือการปิดด้วยกากมะพร้าวนะคะ อย่างที่สองก็คือการปิดด้วยใบตองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปิดกระบอกข้าวหลามกันเลยดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วข้าวหลามของเรานะคะ เป็นอันเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการปอกข้าวหลามกันนะคะ
หลังจากที่เรา
หลังจากที่เรา สุมไฟเรียบร้อย <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการผ่านะครับ สุกได้ที่แล้วครับ เนาะ เราก็เคาะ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 ให้มันเขาเรียกว่าให้ให้ให้เตี้ย เตี้ยไม้ไผ่เตี้ยไม้ไผ่หรือว่า
คืออะไรเตี้ยไม้ไผ่
คืออะไร
ไม่รู้เตี้ยไม้ไผ่คืออะไร ให้มันล่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ให้มันลอกให้มันลอกดีๆเนาะเราก็เคาะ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 นิดนึงครับ
ลอกอ่ะฮะ
ก่อนอื่นนะครับ เราก็ฟันตรงก้นมันนะครับ
อ่ะฮะ
ฟันปั๊บเข้าไปงี้ครับ ฟันเลย ฟันเพื่อให้มัน เอ่อลอกง่ายๆนะครับ นี่เราฟันเข้าปากมันบ้างครับ นี่ครับ เรียบร้อย เราก็ เอ่อ นี่
อื
เป็นแบบนี้ครับ
ม น่ากินมากๆเลยค่ะ
เขาเรียกว่า อันนี้คือเตี้ยดีนะครับ มันถึงจะลอกลอกดีนะครับ อันนี้คือข้าวหลามนะครับ
อือฮึดีมากเลย ค่ะ
โอเคครับ เรียบร้อยครับนำรับประทานได้เลย
แสดงว่า วันนี้เราก็ประสบความสำเร็จไหมคะ
ประสบความสำเร็จมากเลยครับ
ชิมให้ดูหน่อย
เนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชิมครับ
ชิมมั่ง
อ่อนครับ อร่อย
อร่อย
อร่อย ต้องบอกต่อครับ
โอเคค่ะ
ปีหน้า เราทำอีก
ทำไม โอเคค่ะจัดไปบ๊ายบาย